ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ยางรั่วครับ ธรรมดาของการเดินทางครับ ต้องมีบ้างอุปสรรค
รั่วเพราะอะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่รั่วเพราะอะไรนะ
รั่วเพราะรีบ
พูดใส่นะ
รีบไปไหนพี่ รีบหลับ
น้อยใจ
ให้น้องไปบอกแม่บอกพ่อน้ำแน่อายมาสี่คน
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันครับประธาน
เดี๋ยวเราจะไปภูโปกกันนะครับ ไปกับท่านประธาน Enduro อุดรธานีนะครับ ประธานลี
ไม่ได้เก่งในมาเนี่ย
ไม่ใช่หรอกครับ
ผมมีเซาอยู่
บ้าผมสิกินเอา ไอเหนียวเลย
อยู่แว่น้องบัวบ่นี่
ขอโทษน้องบัวปั๊มสุดท้ายไง ปั๊มสุดท้าย
อ๋อ
ปั๊มเลยน้องบัวเป็น
นี่เราอยู่หนองบัวลำพูแล้วครับนี่กำลังรอสมาชิกอยู่ เจ้าสำนักหนองบัวลำพู ซ้ายมือเรานั้น ระดับเซียนครับสวัสดีครับผม
เริ่มแล้ว120สถานีต่อไปคือที่ไหนครับ
ตอนนี้จะไปเป็นสารตมนะครับผมภูเรือนะฮะ เราจะไป ทางเข้าอุทยานนะครับภูหลวงนะครับแถวนั้นเขาได้ข่าวว่าช้างมันดุ ครับ แต่ว่าเราจะไปถามชาวบ้านว่าช้างมันชื่ออะไรเราจะได้เรียกมันมาแล้วลูบหัวมันเล่นดู
นะพี่ หมดเลย
ไปน่านไปเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใครบอกว่าพวกผมมาลำบากครับ
สบาย
ก็เอา
คนที่สี่ก็คือตัวไอ้ลูกรอก็ไปลูกเมียแต่บ่มี
มา
<laughs>
เนี่ยครับ กับดักหนูครับ คาเกียร์ไหมคาเกียร์อย่ากำคาดนะ เอาเกียร์ก่อน มึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย เยอะ
โอ้ยบัวไม่ได้ไปใส่หรอกเนี่ย โอ้แม่นบ่เนาะ โอ้มันได้เกือบ10 โลอยู่
มึงจะไหลลงไปทำ
แต่ร้องเพลงยอดรักให้ฟังหน่อยนะยอดรัก
จำปน้องเจ้าจำปี จำปีพี่เจ้าจำปา จำปน้องเจ้าจำปี จำปีพี่เจ้าจำปา น้องนางต่างโสภา รักจำปาจำปงจำปี โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดู ทำไมอะเต่า ฟังแล้วไม่น่าเต้นเลยว่ะอุ้ยร้องเพลงนี้ต้องร้องให้น่าเต้นจังหวะแรป ร้องยังไง วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอทั้งม้าฉันเจอทั้งแพะไอ้ม้ามันร้อง
ภูโปก อากาศแจ่มใส
แพะมันร้องแพะแพะทั้งม้าทั้งแพะมันร้องฮีแบะฮีแบะฮีแบะ
สวัสดีครับ วันนี้น้องเหมาที7แล้วครับ กำลังจะโชว์สเต็ปนะครับ ฮึบ เฮ้ยยะ ขออีกที เรียบร้อยเรียบร้อยขุดหลุมฝังตัวเอง น้องเหมาเป็นไงครับเมื่อกี้มายังไงฮะ
จำปน้องเจ้าจำปี
อ๋อไต่
จำปีพี่เจ้า
โอ้โหเราต้องแก้วิธีการยกล้อหน้าเข้าร่องเดิมนะฮะ ตอนนี้ตัวช่วยกำลังมานะครับ
ทำไมอะเต่าฟังแล้วไม่น่าเต้นเลยว่ะอุ้ยร้องเพลงนี้ต้องร้องให้น่าเต้นจังหวะเร็ว
หนึ่งสองฮึบ เจ็ดโด ฮึบณจุดนี้เราใช้เวลาถึง2 นาทีนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ ไปเลย กระแทกหน่อยครับ สวย เป็นไงครับ จะออกซ้ายไปทำไม โอเคครับผมไปกันต่อนะครับฟุก ขนาด CT นะครับ CT ยังขึ้นไม่ได้ครับ CT 125นะครับ Hunter รถมัน ดันขึ้นเขาไม่มีกำลังนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับบอกเลยว่า Honda ทำมาได้แย่มาก ครับแย่เลย พูดได้เต็มปากนะครับ คันเร่งบิดแต่ล้อไม่หมุนนะครับ เพราะว่าผมก็มีอยู่คันหนึ่งเหมือนกันนะครับ รู้เลยถ้ามาปีนเขาใน CT แม่งไม่รอด ใครมานอนหงายตรงนี้วะเนี่ย แล้วหมอเราไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมหมอหันหลังกลับซะล่ะ อะไรวะ700นะครับ เดี๋ยวพี่ช่วยพยุงขึ้นก่อน น้องเล็กนะครับ น้องเล็กในทีมนะฮะ CT 125ขี่ให้มันรถให้สมกับเป็น CT หน่อยเว้ย
รถไถเดินตาม
โอ้ดูฟังเสียงเครื่องยนต์เลยครับ โอ้ย รถไม่มีกำลังนะครับ เป็นไงฮะ
คุณเจน
เรียบร้อย กลับไปคันไหม้แน่ นะครับเหมา ถึงกับทิ้งฉันไว้กลางทาง
อะไร
เกิดอะไรขึ้นครับผม
เปิดไลน์ใหม่ครับเปิดไลน์ใหม่
<laughs> ทางอยู่ขวามือนะครับ แต่ว่าแซมโทแม็กเราไม่เอานะครับ แซมโทแม็กจะไต่ขึ้นนะครับ จะไต่ขึ้นไปนี่เลยนะครับ <laughs> โอ้ทุลักทุเลมากครับ
ยกล้อหน้าเนาะ
มีอะไรจะฝากถึงรองประธานเกาไข่ไหมฮะ
ไม่ขี่ขึ้นเลยเนาะ
โอเคครับ
พักก่อนครับเดี๋ยวผมจะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่อีกจุดหนึ่งละ โอ้โห ไอ้นิกกี้ไอ้ห่า มันเหยียบกระป๋องนมแตกหมดเลย ใครก็ไม่รู้นะครับ มาทำนมทิ้งไว้กลางทาง เสร็จโจร นนชอบกินนมอยู่แล้ว นี่นะครับหลักฐานเป็นกระป๋องนมตามหมีนะครับ นิกกี้มันซ้อนสาวขึ้นไปเมื่อกี้นี้
ต้องเอียงฝั่งนี้ด้วยอ่ะ หนึ่งสองสาม
เหยียบแตกหมดเลยผมไม่ได้ทำเด้อ โทแม็กไม่รู้เขาทำอะไรอยู่นะครับ
เป็นไรนะ ขึ้นเลยนั่นไงแล้วมันเลื่อนเลยยากเลยทีนี้ ขี่ได้ไหม
เอาเมื่อกี้ใครนิกกี้
ไอ้แกล้งซุปเปอร์คาร์หัวคันผู้สาวสอนมาไม่ไหว
ซุปเปอร์คัพไหนวะ เขาขึ้นมานี่เหรอ
จะขึ้นมานี่แหละ
นิกกี้ได้ซ้อนสาวเด้อทุกคน จะบอกให้เมื่อกี้น่ะ สาวกรีดกอดเอวแน่นติ๊กนมติดหลังเลย ใช่ไหมนิกกี้ แก๊งซูเปอร์คัพนะครับ รถเล็กทัวริ่งนะครับ
แกกระเป๋าอีกแล้วมันก็เลย
มาจากที่ไหนกันเนี่ย
แต่หนองบัวลำพูครับ
โอ้ยคนบ้านเดียวกันตัวนี้ พี่อีทรู้จักพี่อีทลงกึงไหม
รู้ครับ
แกก็อยู่กับพี่แหละ
ว้า พี่อีทอ่ะ
เออพี่อีทอยู่หนองบัวนะลงกึงอ่ะเออกับบักแบทอ่ะ นะครับน้องเขาก็มาจากหนองบัวมาชมวิว ภูโปก ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดพักแรกนะครับ ทางขึ้นภูโป่งนะครับของจังหวัดเลยนะครับ นี่เราก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ วิวก็ จะได้ครับเมื่อคืนเขาบอกว่าฝนตกนะครับ ลมพัดแรงมากด้านบนนะครับ เราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ถ้าตอนนี้คิดว่าลมน่าจะแรงจริงเพราะดูจากเมฆด้านหลังแล้วนะครับ เมฆลอยต่ำนะครับเราคงไม่ได้นอนกันแน่นอนคืนนี้ โอเคฮะ สวัสดีที่นี่ภูโปกนะครับ จังหวัดเลยนะครับ วันนี้เราก็มาจากอุดรธานีนะครับ Enduro Udon นะครับผมวันนี้เรามานอนตั้งแคมป์กันที่ภูโปกนะครับ มา10 กว่าคันนะครับ บรรยากาศตอนนี้บอกเลยว่า หนาวครับเสื้ออากาศนี่ไม่กล้าถอดเลย ลมแม่งแรงอากาศเย็น ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับผม
อัปเดตนะครับ
หนาวอยู่ครับพูดไม่ออกครับ
ป่าหวังไม่มาป่าหวังพลาดเลย
ป่าหวังแกไปทำบุญครับ ไม่รู้พี่ไม่รู้เก้าวัดครับ เพราะว่า มันออกพรรษาพอดีครับ แก
ข้างบนนี่เย็นกว่านะนี่
เลยส่งตัวแทนมาเสียต๋องครับ ต๋องสายจี๊ดครับต๋องสายกิน หนาวมากครับที่นี่หนาวมาก ใครไม่มาเสียใจด้วย
ใครไม่มาเสียใจด้วยนะครับ
วิวสวย
ปาดเหงื่ออยู่ ในใจก็จะคิด
ให้น้องไปบอก
นี่อะไร
ย่ำเก็บแมงเก็บเฟิร์นกูจะคน
อันนี้นี่นอนอยู่ในเต็นท์ของความ นอนอยู่นี่เลยโอเคเลยมัน ต้องมีช่างภาพ
นายขยับมาพี่ตองหน่อย
บักเหนืออยู่ไหนบักเหนือ
ขายอย่างได้200บอกได้ บัตรคันเล็ก
แต่ว่า ยางแตก ยางแตก ผู้ใดไม่อยาก เนี่ย
มันว่าแบบมันเสียเที่ยวเนี่ย จะไม่เสียเที่ยว
มีอยู่ ลงไป ขึ้นมาเห็นเรานั่ง บอกว่า เราไหว เขาดามแนวเลย เดี๋ยวจะนอนนานเดี๋ยว นอนอยู่กลางทางผมเนี่ยอยู่ปลาย
ไปเฮ็ดเสียระบบอีกแล้ว ไปทำเสียระบบอีกแล้ว จะไม่เสียเที่ยว
นะครับ ไม่ได้นอนนะครับ ด้วยสภาวะลมแรง นะครับแล้วก็หมอก คือลมมันแรงมากหนาวไม่เท่าไหร่ ลมนี่แบบเต็นท์แทบพัง เต็นท์มันพับเข้ามาแบบชิดตัวเราอย่างนี้แหละ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยทั้งคืนเดี๋ยวพับเดี๋ยวออกพับเดี๋ยวออกเดี๋ยวแม่งไม่ได้นอน
ลมแม่งกระโชก
ลมกระโชกครับที่ นี่ครับก็หมอก ระยะการมองเห็นนี่ประมาณสัก 7-8 เมตรเองนะครับ ลองแพนดูไปข้างหลังนะครับ
โอ้ย ขยะเพียบ
เราเก็บลงไปอยู่แล้วครับ
นี่ครับ
ค่ายอพยพอะไรสักอย่างตอนนี้
ชาวอุยกู
เราเหมือนกับลงมาจากเทือกเขาอันไตแล้วมากองกันอยู่นี่ บรรยากาศ ขี่ลงมาเมื่อกี้นี่กลัวอยู่เห็นมันมีรอยลากอะไร
นะ
นึกว่าช้างมันเดินไถขาลงมา สักพักนะครับกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วเราก็ เก็บของ เพื่อนตองไปไหนครับเพื่อนตอง ขึ้นหอสังเกตการณ์น่ะ พาซีทีไปด้วยหน่อยคันนี้น่ะ ที7ไม่อยากลองเหรอ
ใครจะพาผมลง
อันนี้ เจ้าสำนักนะครับ ไม่ใช่ เจ้าสำนักสิบเซียนจะมาทำรถให้ใครง่ายๆนะครับนี่ งัดยางเนี่ย
ค่าแรงแพงบ่
<laughs> ทำรถแข่งระดับประเทศมาแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องมางัดยางให้ลูกน้องนะครับ เมื่อกี้ลูกน้องงัดขาด รั่วเพราะอะไรฟุก รั่วเพราะอะไรวะ
หมดหน้าที่แล้วเดี๋ยว หมดหน้าที่แล้ว
สายในกันด้วยนะ สายแฟนครับอันปากแดง
<laughs> ใช่ไหมเหนือ เหนือบอกว่าเหนือไปขี้ถือทิชชู่ไปใช่ไหม เป็นไงบรรยากาศดีมากนะดีกว่าขี้อยู่บ้านใช่ไหม เออความหมายคือแบบพ่อพามาอีกใช่ไหม รู้ไหมพ่อบอกว่าไง มึงดูรถกูหน่อยกูแบกของมาทั้งของลูกกูแม่ง มันมาตัวเปล่าได้มันไม่ได้แบกอะไรอะครับ
ตีสี่เนาะพ่อลุกขึ้นมาตอกเต็นท์ให้อะ ลูกนอนเยอะตีสี่
<laughs> เอาเมื่อกี้เห็นมัดกระเป๋าไปแล้วรอบหนึ่งครับลุงพี่ ทำไมได้มัดอีกรอบครับ
อ๋อลูกน้องอยากได้อย่างอีกเส้นหนึ่ง
ครับ
มันเลยยาก
อ๋อทำไมอะพี่ ยางมันรั่วเหรอครับ
ยางมันรั่ว
เอาทำไมมันรั่ว
แกสร้างน้ำ